Welcome to Feedpod.
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนนะฮะ อยู่กับผมก้องเดอะพาสครับ และยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแกะเกม รายการที่จะพาทุกคนครับไปแกะและล้วงลึกถึงข้อมูลของข่าวสารในวงการเกมต่างๆนะครับในทุกๆเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นเกมออกใหม่เกมลดราคาเกมยอดฮิตและรวมไปถึงบอร์ดเกมและวงการ e-sport ด้วย นะครับ ซึ่งใน EP ที่แล้วนะครับ EP 0 ของเราที่เราได้มาแนะนำกันเนาะว่ารายการของเราเนี่ยจะไปในทิศทางไหนนะครับใน EP ที่แล้วเนี่ยผมก็ได้แนะนำหลายๆเกมเลยที่ผมเคยผ่านเคยเล่นมานะครับแล้วก็ยังได้มีการเกริ่นถึงเกม1เกมที่เป็นเกมแนว RTS นะครับที่เรียกได้ว่าเป็น เกมที่ทำให้กระแสของ e-sport เนี่ยจุดประกายแล้วก็ขับเคลื่อนได้อย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับทั้งในต่างประเทศแล้วก็ในประเทศไทยเอง นะครับซึ่งใน EP นี้นะครับเราจะมาพูดถึงประวัติศาสตร์ของวงการ e-sport ทั้งในไทยและในระดับโลกว่าวงการ e-sport เนี่ยครับมีความเป็นมาอย่างไรบ้างนะครับ และคำว่านักกีฬา e-sport กับคำว่าเด็กติดเกม มันมีส่วนแตกต่างหรือส่วนที่เหมือนกันตรงไหนบ้าง ไปติดตามฟังกันฮะ อันดับแรกครับเมื่อเราพูดถึงคำว่าวงการ e-sport นะครับก็คงต้องย้อนกลับไปในยุค 70 นะฮะในช่วงประมาณปี 1972 ปีคริสตศักราช 1972 กันก่อนนะฮะซึ่งเป็นยุคที่เรียกได้ว่าเป็นยุคบุกเบิกนะครับและเริ่มต้นของวงการ e-sport นะครับซึ่งรายการที่จัดแข่งขันขึ้นในครั้งนั้นนะครับก็คือรายการที่ใช้ชื่อว่า Intergalactic Space War Olympic นะครับซึ่งเป็นการแข่งขันเกม Space War โดยจัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดนะครับซึ่งเป็นการรวมตัวกันของนักศึกษาระดับหัวกะทิต่างๆนะครับที่อยากจะจัดการแข่งขัน e-sport ขึ้นนะครับซึ่งในยุคนั้นเนี่ยมันน่าจะยังไม่ได้มีการกำหนดชื่อว่าเป็น e-sport เนาะแต่ว่าใช้ชื่อรายการว่า Intergalactic Space War Olympic นั่นเอง นะครับซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่เป็นการจัดแข่งขันกันเฉยๆนะฮะมีรางวัลให้ด้วยนะครับซึ่งรางวัลในครั้งนั้นเนี่ยเป็นการเป็นสมาชิกรายปีของนิตยสาร Rolling Stone นะครับก็เป็นนิตยสารของทางนั้นนะครับสำหรับใครที่อยากรู้ก็เดี๋ยวผมจะหาข้อมูลมาไว้ให้แล้วกันนะฮะหรือใครอยากไปหาข้อมูลเองได้นะครับ search คำว่า Rolling Stone เนี่ยก็น่าจะเจอเลยนะครับผมซึ่ง เกม Space War เนี่ยครับ mechanic ของมันเนี่ยก็คือตามชื่อเลยนะฮะ Space War ก็คือการที่ผู้เล่นเนี่ยครับจะได้ควบคุมยานอวกาศคนละ1ลำนะครับโดยยานอวกาศเนี่ยจะมีปืนยิงขีปนาวุธอยู่2กระบอกฮะและมีไอพ่นเจ็ตครับโดยเกม Space War เนี่ยจะเป็นเกมในรูปแบบ Deathmatch ฮะวิธีการเล่นก็ง่ายมากๆเลยครับทำยังไงก็ได้ จัดการอีกฝ่ายจัดการยานอวกาศอีกฝ่ายให้ได้แค่นั้นก็พอ นะครับพอฟังถึงตรงนี้หลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ย มันง่ายก็แค่ยิงยิงหลบๆไปอีกฝ่ายโดน HP หมดเมื่อไหร่หรือโดนยานระเบิดเมื่อไหร่ก็แพ้ไปไม่ใช่ฮะ ในการแข่งขันครั้งนั้นเนี่ยครับเขาได้ตั้งกฎหรือเงื่อนไขขึ้นมา1ข้อครับนั่นก็คือ ขีปนาวุธของคุณและไอพ่นเจ็ตของคุณนั้นมีจำนวนจำกัด นะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้เขาให้จำนวนจำกัดมาเท่าไหร่นะครับเพราะว่าข้อมูลมันค่อนข้างหายากเหมือนกันเพราะมันนานแล้วเนาะโอ้กี่ปีแล้วฮะก็หลายสิบปีอยู่นะในช่วงปีคริสตศักราช 1972 เนาะ นะครับซึ่ง เมื่อมันมีการจัดตั้งเงื่อนไขว่า จะมีการจำกัดอาวุธและ ทรัพยากรที่คุณจะใช้ในการต่อสู้ต่อกรกับฝ่ายตรงข้ามนะฮะ ทำให้ทุกๆครั้งที่คุณกดใช้ไอพ่นหรือทุกๆครั้งที่คุณกดใช้ขีปนาวุธคุณต้องมั่นใจว่าการกดใช้ครั้งนั้น จะส่งผลประโยชน์สูงที่สุด ในการที่จะจัดการอีกฝ่ายนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณกดมั่วๆไปนะฮะแล้วทรัพยากรคุณหมดก็เท่ากับว่าตอนนั้นคุณก็เป็นเป้านิ่งให้อีกฝ่าย ไล่ยิงไล่ฆ่าได้ตามใจชอบนั่นเองนะครับซึ่ง ในการแข่งขันครั้งนั้นเนี่ยฮะเรียกได้ว่าเป็นการจุดประกายให้เกิดการแข่งขันเกมอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับและอีกทั้งเนี่ยยังมีผู้เข้าร่วมการแข่งขันครั้งนั้นถึง 5,000 คนจากทั่วสหรัฐอเมริกาเลยทีเดียวนะฮะ และหลังจากการแข่งขันครั้งนั้นเนี่ยนะครับโลกก็ได้หมุนเข้าสู่ยุคที่มีสิ่งที่มีอิทธิพลกับมนุษย์มากๆในปัจจุบันนะครับซึ่งสิ่งนั้นก็คือ อินเทอร์เน็ตนั่นเองฮะซึ่งในช่วงนั้นนะครับอินเทอร์เน็ตเนี่ยได้เข้ามามีบทบาทสำคัญครับอย่างมากมายเลยกับเกมเพราะว่ามันช่วยให้พวกเรานะครับสามารถแข่งหรือเล่นกันในระบบออนไลน์ multiplayer ได้นั่นเองนะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยหลายๆ ครั้งที่เวลามีการจัดแข่งกันหรืออยากจะเล่นเกมกับเพื่อนนะครับ ก็มักจะต้องพึ่งระบบ LAN ที่ผมได้พูดไปใน EP ที่แล้วเนาะว่า local area network นะครับผมแต่ว่าหลังจากที่อินเทอร์เน็ตเข้ามาเนี่ยนะฮะการเล่นเกมกับเพื่อนหรือการจัดแข่งขันเกมแบบออนไลน์เนี่ยมันก็ มีมากขึ้นนะครับแล้วก็สะดวกขึ้นนั่นเองนะฮะซึ่งมันได้ทำการก่อกำเนิดเกมยอดฮิตฮะอย่างเช่นเกม Quake ครับที่เป็นเกมแนว FPS นะฮะรวมไปถึงเกม FPS หรือ First Person Shooting นะครับที่ยังคงฮิตถึงปัจจุบันและยังมีการแข่งขันอย่างต่อเนื่องฮะนั่นก็คือ Counter Strike นั่นเอง เป็นเกมแนว FPS เนาะนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะฮะและอีกหนึ่งเกมครับที่ผมได้เกริ่นและพูดถึงไปใน EP ที่แล้ว ที่บอกว่าเป็นเกมแนว RTS นั่นก็คือ StarCraft นั่นเองฮะ StarCraft นะครับเป็นเกมแนว RTS อย่างที่ผมบอกนะว่าเป็น Real Time Strategy นะครับเป็นการที่เราจะต้องควบคุม unit หลาย ๆ ตัวควบคุมฐานทัพนะฮะให้ทำการสร้าง unit ออกมารวมถึงการส่ง unit ไป survey ไปสำรวจนะครับส่ง unit ไปเก็บทรัพยากร มาทำการอัปเกรดฐานทัพ หรือรวมถึงส่ง unit ไปทำลายฐานทัพนะครับซึ่งเกมเกมนี้นะฮะเรียกได้ว่า unit ของคุณแค่ตัวเดียวนะครับ ก็สามารถทำให้อีกฝ่าย กดยอมแพ้ได้เลยนะฮะสามารถไปหาดูเทปย้อนหลังการแข่งขัน StarCraft ได้นะครับและผมแนะนำว่าสำหรับใครที่ สนใจในเกม StarCraft นะครับหรืออยากรู้ว่าเกมเป็นยังไงเนี่ยนะฮะเวลาดูครับให้ดูที่มือซ้ายของนักกีฬาฮะคุณจะเห็นว่ามือซ้ายของเขาเนี่ยขยับแบบรวดเร็วมากนะครับเพราะว่ามันจะต้องมีการออกคำสั่งหลาย ๆ อย่างนะครับในช่วงเวลาเดียวกัน เช่น ออกคำสั่งเอา unit นี้ไปตรงนี้เอา unit นี้ไปสำรวจตรงนี้เอา unit นี้ไปโจมตีตรงนี้นะครับซึ่ง ในการขยับนิ้วตรงนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าค่า APM นะครับหรือ Action per minute นั่นเองนะครับซึ่ง Action per minute เนี่ยฮะมันจะเป็นตัวชี้วัดเลยว่าผู้เล่นคนไหนมีโอกาสที่จะชนะมากกว่ากัน เพราะว่ายิ่งการที่คุณสามารถออกคำสั่งได้หลาย ๆคำสั่งในช่วงเวลาเดียวกันนะครับ เช่นคุณสามารถออกได้ 20 คำสั่งภายในเวลา 5 วินาที กับคู่แข่งที่ใช้เวลา 5 วินาทีเหมือนกัน แต่เขาออกคำสั่งได้แค่ 10 คำสั่ง นั่นหมายถึงว่าคุณนำเขาไปถึง 1 ช่วงตัวแล้วนะฮะนำเขาไป 1 เท่าแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าระหว่างที่เขาส่ง unit มาโจมตีคุณ 1 ตัว คุณสามารถส่ง unit ไปโจมตีเขา 2 ตัวได้เลยนะฮะ เรียกได้ว่าค่า APM หรือ Action per Minute เนี่ยมีผลต่อการเล่นเกมแนวนี้อย่างมากนะครับ และรวมไปถึงเกมอื่นๆด้วยในอนาคตแล้วก็ปัจจุบัน นะครับ เรียกได้ว่านักกีฬา e-sport หลายๆ คนเนี่ยจะต้องมี ค่า APM หรือ Action per Minute และรวมไปถึงการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวทีเดียวนะครับ เพราะว่าการกระทำของคุณ แม้แต่จุดเล็กๆเนี่ยถ้าเกิดคุณพลาดก็สามารถทำให้คุณแพ้ได้เลย นะครับ ซึ่งทั้ง 3 เกมที่ผมได้กล่าวมานะครับ Quake Counter Strike แล้วก็ FPS นะฮะเรียกได้ว่าเป็นแรงกระตุ้นที่ทำให้เกิดการแข่งขัน e-sport มากขึ้น นะครับ ซึ่งหลังจากที่มีเชื้อเพลิงในการจุดประกายการแข่งขัน e-sport เป็น 3 เกมนั้นแล้วเนี่ยนะฮะจุดเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งครับของวงการ e-sport ก็ถูกขับเคลื่อนมาอย่างต่อเนื่องครับ ซึ่งในสหรัฐอเมริกานะครับได้มีการจัดตั้งองค์กร e-sport อย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งใช้ชื่อว่า Major League Gaming นะครับหรือตัวย่อก็คือ MLG นั่นเอง ซึ่งคำว่า Major League เนี่ยนะครับมันจะสื่อถึงลีกที่เป็นทางการนะครับ เช่น MLB Major League Baseball นะครับ NLB National League Basketball อะไรพวกนี้นะครับเนาะมันจะเป็นสื่อเป็นลีกอย่างเป็นทางการ ของสหรัฐอเมริกาเขานั่นเองนะครับ ซึ่งไม่ต้องพูดถึงเลยว่าในปัจจุบันเนี่ยวงการ e-sport ของอเมริกามีความรุ่งเรืองมากแค่ไหนนะครับ แค่เฉพาะเงินรางวัลรวมของทัวร์นาเมนต์ TI นะครับหรือ The International นั่นเองของเกม Dota 2 นะครับ Prize Pool ของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าสูงในหลักหลาย 10 ล้านดอลเลยนะฮะหลายสิบล้านดอลลาร์เลยนะครับ ซึ่งมันสามารถเทียบเท่ากับ กีฬาใหญ่ๆ หลายๆกีฬาเลยนะครับที่มีการแข่งขันอย่างเป็นทางการนะครับผมซึ่งเงินรางวัลตรงนี้สูงมากๆเงินรางวัลรวมสูงมากๆนะครับแล้วถามว่าเงินรางวัลรวมจากเนี้ยพวกนี้มันมาจากไหน มันก็มาจากการที่ผู้ผลิตนะครับหรือผู้จัดรายการเนี่ยเขาทำการขายนู่นนี่นั่น หรือมีสปอนเซอร์นู่นนี่นั่นนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปพูดถึงใน EP หน้าๆกัน นะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าวงการ e-sport เนี่ยไม่ได้รุ่งเรืองแค่ในฝั่งของทางอเมริกาหรือยุโรปเท่านั้นนะครับในฝั่งเอเชียครับเราจะไม่พูดถึงประเทศนี้ไม่ได้เลยฮะนั่นก็คือประเทศ เกาหลีใต้นั่นเองครับ ที่เรียกได้ว่ามีเกมโคตรฮิตและยอดฮิตทั่วประเทศนะฮะอย่าง StarCraft นะครับที่เรียกได้ว่าเป็นแทบจะเป็นเกมแห่งชาติกันเลยทีเดียวนะฮะใครที่เป็น pro player ของ StarCraft เนี่ย เรียกได้ว่าคุณจะโด่งดังเทียบเท่ากับดาราเลยนะยกตัวอย่างแบบถ้าสมมุติว่าคุณเป็น pro player ใน pro player StarCraft ในเกาหลีใต้นะฮะคุณจะสามารถเทียบเท่ากับดาราเบอร์ใหญ่ๆในประเทศไทยได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบโหเบอร์ยังไงล่ะ พวก ป๋อณัฐวุฒิอะไรเงี้ยเก่าไปนิดนึงพูดถึงยุคนี้แล้วกันอย่างเจมส์จิรายุนะฮะหรือแบบ ใครล่ะอีกหลายๆคนเลยที่เป็นดารา ซีรีส์หรือดาราละครในประเทศเรานะครับซึ่ง Pro Player StarCraft เขาอยู่ใน สัดส่วนแบบนั้นเลยฮะ เรียกได้ว่ามีทั้งการถ่ายแบบโฆษณาผลิตภัณฑ์นู่นนี่นั่นนะครับผมมีการถ่ายแบบนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย นะครับซึ่ง ในเกาหลีใต้เนี่ยนะครับ เขาอินกับ StarCraft มากฮะถึงขั้นกับว่ามีมหาวิทยาลัยที่มีหลักสูตร StarCraft กันเลยทีเดียวนะครับและยังมีการก่อตั้งองค์กร Korea Esport Association นะครับหรือตัวย่อก็คือ KESPA นั่นเองนะครับก่อตั้งขึ้นเพื่อกำหนดขอบเขตและกติกาของ e-sport ในประเทศเกาหลีใต้นะครับโดยทางรัฐบาลเกาหลีใต้นั้นเนี่ยได้ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่มากๆนะครับซึ่งหลังจากที่มีการจัดตั้งองค์กร KESPA ขึ้นนะครับก็ได้เริ่มมีการแข่งขันe-sport หลายๆรายการเกิดขึ้นนะครับซึ่งรวมไปถึง StarCraft ด้วยนะฮะซึ่งการเกิดการแข่งขันและเกิดองค์กรเนี่ยครับทำให้สปอนเซอร์หลายๆเจ้าเนี่ยเริ่มตื่นตัวกับธุรกิจตรงนี้นะครับว่าเฮ้ยเดี๋ยวในอนาคตเนี่ย e-sport มันจะต้องเป็นธุรกิจที่เติบโตอย่างแน่นอนนะครับและได้หันมาให้การสนับสนุนนะครับวงการ e-sport อย่างมากขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นบริษัท Samsung หรือที่ในเกาหลีใต้เนี่ยเขาเรียกว่า Samsung นะครับผมก็ได้มาให้การสนับสนุน ในวงการ e-sport นะครับส่วนในฝั่งอเมริกาเนี่ยก็มีสปอนเซอร์รายใหญ่เหมือนกันนะครับที่เป็นพวกผลิตภัณฑ์คอมพิวเตอร์นะครับหรือผลิตภัณฑ์ไอทีอย่างเช่น BenQ หรือ Logitech อะไรทำนองนี้นะครับซึ่งนอกจากการแข่งขันในประเทศแล้วเนี่ยยังมีการแข่งขันที่เป็นรายการระดับโลกอีกฮะซึ่งผมจะยกตัวอย่างให้ฟัง3รายการแล้วกันนะครับรายการแรกก็คือ World Cyber Game นะฮะซึ่งรายการนี้ ตัวแทนประเทศไทยเนี่ยเคยไปแข่งด้วยนะฮะแต่เดี๋ยวเราไปพูดถึงกันอีกทีหนึ่งนะครับ รายการต่อมาฮะ Inter Extreme Master นะครับและรายการสุดท้ายครับที่ผมได้กล่าวไปในข้างต้นก็คือรายการ TI หรือ The International ของเกม Dota 2 นั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวรายการพวกนี้เราจะมาพูดถึงใน EP ถัดๆไปนะครับทีนี้เมื่อเราพูดถึงในส่วนของ ระดับโลกไปแล้วนะครับเรามา scope ให้มันแคบลงไปอีกนิดนึงดีกว่ามา scope ให้มันเข้ามาสู่ในโซนบ้านเรากันบ้างดีกว่าฮะทีนี้เรามาดูกันบ้างครับว่าในบ้านเราหรือในประเทศไทยนะฮะมีการขับเคลื่อนวงการ e-sport อย่างไรบ้าง ซึ่งผมต้องบอกก่อนเลยครับว่ากระแสวงการเกมในบ้านเราในช่วงยุคแรกๆเนี่ยเรียกได้ว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมีข่าวที่ ดิสวงการเกมนะฮะค่อนข้างเยอะเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเกมทำให้เด็กเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้แต่เราจะไม่ไปพูดถึงในตรงนั้นนะครับเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้วเราจะไม่ไปรื้อฟื้นนะฮะเราจะมาพูดถึงสิ่งที่มันเป็นพลังบวกแล้วก็เป็นการกระตุ้นการขับเคลื่อนของวงการ e-sport ในบ้านเราก่อน นะครับซึ่ง วงการ e-sport ในบ้านเราฮะเรียกได้ว่ามันก็มีการขับเคลื่อนมาอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะครับ และเขาเรียกว่าอะไรล่ะก็มีการขับเคลื่อนมาอย่างต่อเนื่องนะฮะถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ฮิตติดกระแสอย่างในปัจจุบันนี้ก็ตามนะครับซึ่งการแข่งขัน e-sport ของบ้านเราเนี่ยได้เกิดมาสักระยะแล้วล่ะนะฮะแต่ว่าเริ่มมาแพร่หลายเริ่มเป็นที่รู้จักจริงๆนะครับก็เมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2543 นะครับโดยในช่วงนั้นเนี่ยเกมที่ได้รับความนิยมอย่างมากนะฮะและใช้ในการแข่งขันเนี่ยนั่นก็คือเกม Counter Strike นั่นเองฮะ ซึ่งเรียกได้ว่าหลายๆคนเนี่ยครับน่าจะเคยชินกับภาพของ ร้านเกมที่มีเด็กเล่นเกม Counter Strike เต็มไปหมดนะฮะหรือบางคนอาจจะมีคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตนั่งเล่นอยู่ที่บ้านนะครับและรวมไปถึงสิ่งที่ยืนยันว่าเกม Counter Strike เนี่ยมันฮิตมากๆในบ้านเราก็คือการที่มี mod ภาษาไทยนะครับแน่นอนว่าหลายๆคนเนี่ยต้องคุ้นชินกับประโยคที่คำว่าขว้างระเบิดไปแล้วนะฮะหรือแบบเราจะลวงมันให้ทะลุอย่างไม่หยุดยั้งอะไรทำนองเนี้ยนะครับผมเรียกว่าหลายๆคนน่าจะคุ้นเคยกันนะครับซึ่ง Counter Strike เนี่ยเป็นเกมอะไรที่ฮิตมากๆในช่วงนั้นนะครับและยังมีเกม FPS อีกหลายเจ้าเลยนะฮะแต่เดี๋ยวเราขอพูดถึงตรงนี้กันก่อนนะครับ FPS อื่นๆเนี่ยเราจะไปพูดถึงใน EP หน้านะครับซึ่งต่อมาฮะในปีพุทธศักราช 2544 ครับก็ได้มีการจัดแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยขึ้นอย่างเป็นทางการฮะโดยใช้ชื่อรายการว่า CS All Thailand หรือ Counter Strike All Thailand นั่นเองนะครับซึ่งถือว่าเป็นรายการใหญ่ระดับประเทศรายการแรกเลยนะฮะและที่สำคัญครับยังเป็น starting point ของการจัดแข่งขันเกม Counter Strike อีกหลายรายการนั่นเองนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ย ก็คือรายการการแข่งขันรอบคัดเลือก เพื่อหาตัวแทนประเทศไทยไปแข่งรายการ World Cyber Game นะครับอย่างที่ได้บอกไปว่า ทีมไทยเราเนี่ยก็เคยมีตัวแทนไปแข่ง World Cyber Game เหมือนกันนะครับซึ่งโดยในครั้งนั้นฮะทีมที่ได้เป็นตัวแทนประเทศไทยนะครับซึ่งผมไม่ค่อยแน่ใจในชื่อของทีมนะว่าอ่านอย่างนี้ถูกไหมนะครับก็คือทีม 109 หรือทีม 109 Com Gamer Sunwoo นะครับซึ่งการเข้าร่วมแข่งขันในรายการ World Cyber Game ในปีนั้นเนี่ยถือว่าเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการ e-sport ไทยเลยทีเดียวนะฮะในการเข้าร่วมการแข่งขันระดับนานาชาตินะครับ แต่ว่า ในปีนั้นเนี่ย เหมือนกับว่าประเทศไทยจะไม่ได้คว้าแชมป์กลับมานะครับ แต่ผมไม่มั่นใจว่าตรงนี้เขาได้ที่เท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวจะไปหาข้อมูลมาเพิ่มอีกทีนึงแล้วก็จะพยายามเพิ่มใน EP ถัดๆไปที่เราพูดถึงในเรื่องนี้นะครับแต่ว่าสิ่งที่แน่นอนที่สุดฮะ นักกีฬา e-sport ไทยกลุ่มแรกครับที่คว้าแชมป์โลกได้ก็คือทีม Destruction ของเกม Ragnarok Online นั่นเองฮะ ซึ่ง Ragnarok Online อะครับหลายๆคนที่เคยเล่นอะมันคือเกมแนว MMORPG เก็บเวลถูกไหมแบบเอ้ยตีมอนตีโปลิงตีบอสล่าของหรือแบบยืนขายของไปเดลล่างมอกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งไอเกม Ragnarok เนี่ยมันมีประเด็นหลายประเด็นเกิดขึ้นมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นการแข่งขัน e-sport เอ้ยนะครับคำศัพท์นู่นนี่นั่นชุบทีบีใบ หรือแจมวาร์ปหักไม้ผีอะไรพวกเนี้ยนะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงกันใน EP ถัดๆไปที่เราพูดถึงเกมเนี้ยนะครับเนาะซึ่ง Ragnarok ครับประเภทของเกมเนี่ยมันคือประเภท MMO RPG หลายๆคนที่เคยเล่นมาเนี่ยก็น่าจะคุ้นหูกับคำว่า MMORPG นะครับแต่ ผมค่อนข้างมั่นใจเลยว่ามีผู้เล่น แค่ประมาณ 60-70% เท่านั้นที่จะรู้ความหมายของคำว่า MMORPG นะครับคำว่า MMORPG เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูไปทีละตัวกันเลยนะฮะ M ตัวแรกครับย่อมาจากคำว่า massive ฮะหรือที่แปลว่าเป็นที่ฮิตหรือหลายสิ่งหลายอย่างอะไรทำนองนั้นนะครับ M ต่อมาฮะคือ multiplayer นะครับที่แปลว่าผู้เล่นหลายคนนะฮะตัว O ครับออนไลน์ฮะตรงตัวเลยครับก็คือการออนไลน์กันนั่นเองนะครับส่วนตัว R ครับมาจากคำว่า role ฮะ role ที่แปลว่าบทบาทนะครับตัว P มาจากคำว่า playing ฮะที่แปลว่าเป็นการเล่นนะครับและสุดท้ายครับตัว G เกมที่แปลว่าเป็นกิจกรรมเกมอะไรนู่นนี่นั่นนะครับต่างๆนานาเนาะทีนี้ครับพอมารวมกันคำว่า MMORPG ก็จะได้ออกมาเป็น Massive Multiplayer Online Role Playing Game หรือก็คือ เกมสวมบทบาทนะครับที่มีการเล่นการของผู้เล่นมากมายในระบบออนไลน์นั่นเองหรือตีความหมายง่ายๆก็คือมันเป็นเหมือนโลกจำลองโลกหนึ่งนะครับที่ใช้ระบบออนไลน์หรืออินเทอร์เน็ตให้ผู้เล่นเนี่ยให้ผู้คนเนี่ยสามารถเข้ามามีส่วนร่วมกับโลกโลกนี้ได้ด้วยการ เลือกสวมบทบาทที่จะเป็นในโลกนั้นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นนักรบนักธนูเป็นโจรเป็นพ่อค้านู่นนี่นั่นต่างๆนานา นะครับเนาะซึ่ง ในการแข่งขันครั้งนั้นนะครับ การแข่งขัน World Cyber Game นะครับในครั้งนั้นเนี่ยที่ทีม Destruction ได้แชมป์นะครับเป็นการใช้วิธีตัดสินด้วยการ Guild War นะครับหรือก็คือการเอากิลทั้ง2กิลหรือหลายๆกิลเนี่ยมาสู้กันนั่นเองนะฮะและสุดท้ายเหลือผู้เล่นของทีมไหนเป็นทีมสุดท้ายก็จะชนะหรือเก็บแต้มอะไรทำนองนี้ก็จะชนะไปนั่นเองนะครับซึ่ง Destruction ฮะหรือฉายาว่าตาแดงที่หลายๆคนคุ้นเคยกันนะครับได้คว้าทั้งแชมป์ประเทศไทยเป็นตัวแทนไปแข่งและแชมป์โลกในปีเดียวกันในปีนั้นอีกด้วยนะครับเรียกได้ว่า นักกีฬาไทยเราเนี่ย มีความสามารถไม่แพ้กับชาติอื่นเลยจริงๆนะครับและในปัจจุบันเองนะครับก็มีนักกีฬาไทยอีกหลายทีมเลยและหลายเกมเลยนะครับที่ไปสร้างผลงานไว้ในต่างประเทศและรวมถึงสร้างผลงานในประเทศเอง นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันใน EP ถัดไปนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างเยอะมากเลยนะฮะ ต่อมาครับวงการ e-sport ของประเทศไทยเราเนี่ยไม่ได้มีแค่ในแพลตฟอร์ม PC หรือ Personal Computer เท่านั้นนะครับวงการ e-sport ของไทยเนี่ยมาเริ่มแพร่หลายจริงๆเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่เองฮะซึ่งมันเป็นวงการ e-sport บนมือถือครับโดยเกมที่เป็น starting point ของ e-sport มือถือเลยนั่นก็คือ ROV หรือ Realm of Valor หรือที่รู้จักกันในต่างประเทศว่า AOV Arena of Valor นั่นเองนะครับซึ่งเรียกได้ว่าเกมนี้ก็เป็นเกมที่ ติดตลาด1เกมนะครับผมจะไม่พูดถึงในกรณีที่หลายๆคนมองว่า ROV เป็นเกมที่มันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนี้มันเทียบเกมแบบนั้นไม่ได้มันเทียบกับเกมนี้ไม่ได้มันไม่ใช่ MOBA นู่นนั่นอะไรอย่างนี้นะครับผมมองว่ามันคือ e-sport ตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่า เป็นเกมที่ตีตลาดบ้านเราได้แตกฉานมากๆนะฮะแม้ว่าหลายๆคนจะแอนตี้มันก็ตามแต่ผมเชื่อครับว่าทุกคนเนี่ย ต้องเคยผ่านการเล่นมาทั้งนั้นครับไม่มีใครที่ไม่ผ่านการเล่นแล้วมาแอนตี้นะครับถ้าแบบนั้นเนี่ยคุณอย่าเรียกตัวเองว่าเกมเมอร์เลยนะครับเชื่อว่าหลายๆคนต้องเคยเล่น ROV มาเนาะนะครับและมันเป็นเกมที่ ระบบอย่างที่บอกนะว่า MOBA หรือ Multiplayer Online Battle Arena นะครับมันส่งเสริมให้มีการจัด e-sport ได้อย่างง่ายอยู่ละนะครับและนอกจากนี้มันยังมีอีกหลายเกมเลยบนมือถือนะครับที่ประเทศไทยมีการจัดแข่ง e-sport ขึ้นไม่ว่าจะเป็น PUBG Mobile นะครับหรือ Player Unknown Battleground นั่นเองนะครับซึ่ง PUBG เนี่ยหรือ Player Unknown Battleground เนี่ยก็ได้เป็นอีกหนึ่งเกมที่จุดกระแสเกมแนวใหม่ให้บูมมากขึ้นในประเทศไทยนั่นก็คือเกมแนวเขาเรียกว่า Survivor ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรแต่เป็นเกมแนวอ๋อใช่ Battleground หรืออะไรสักอย่างนะครับขอโทษด้วยฮะตรงนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงในคลิปหน้าที่เราจะมาแกะเกมนี้กันนะครับแต่มันเป็น อีกเกมหนึ่งเลยที่จุดกระแสใหม่ของวงการ e-sport ในประเทศไทยนะครับด้วยสิ่งที่ทุกอย่าง เท่าเทียมกันหมดทุกคนเริ่มต้นมาจากเครื่องบินลำเล็กๆเล็กไหมไม่เล็กนะบรรจุคน100คนไม่น่าจะเล็กนะฮะเริ่มมาจากเครื่องบินลำหนึ่งแล้วกันแล้วกระโดดร่มลงมานะฮะทีนี้อยู่ที่การศึกษาจุดยุทธศาสตร์แล้วว่าเฮ้ยตรงนี้ทรัพยากรดีเราจะต้องยึดพื้นที่ตรงนี้ให้ได้ แต่แน่นอนฮะว่าจุดไหนที่ทรัพยากรดีเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ทีมคุณที่หมายตาอย่างแน่นอนการที่คุณเลือกลงจุดที่ทรัพยากรดีหรือเป็นจุดที่ฮิตในแพทนั้นๆนะครับแน่นอนว่าคุณจะต้องเจอกับคู่ต่อสู้ใน หลายๆทีมอย่างแน่นอนนะฮะและเกมแนวนี้บางครั้งนะครับการเข้าบวกหรือเข้าปะทะไม่ได้เป็นกุญแจที่นำไปสู่การชัยชนะเสมอไปนะครับหลายๆครั้งที่เราดูสตรีมเมอร์หลายๆท่านเล่นหรือดูการแข่งหลายๆครั้งนะครับซึ่งผมจำได้เลยว่ามีการแข่งขันครั้งหนึ่งนะครับที่ แชมป์ที่1 PUBG เนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยเพียงแค่เขาหลบอยู่ในที่ที่ปลอดภัยมากๆฮะและสุดท้ายเนี่ยปล่อยให้คนที่เหลือสู้กันเองจนโดนหมอกหรือวงเนี่ยฮะบีบไปและตายคู่และเหลือเขารอดเป็นคนสุดท้ายนะครับเห็นไหมครับว่าเกมมันมีอะไรหลายๆอย่างมีกลยุทธ์หลายๆอย่างนะครับที่ทำให้ชนะได้นะครับและอีกหนึ่งเกมที่กำลังมาแรงในช่วงนี้ฮะนั่นก็คือเกม Call of Duty Mobile นั่นเองนะครับที่มีการจัดแข่งขันขึ้นเริ่มมีการจัดแข่งขันขึ้นเยอะละนะครับซึ่งเดี๋ยวในวงการ e-sport ในมือถือเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันอีกครั้งหนึ่งนะครับและอีกหนึ่งเกมที่เราไม่พูดถึงไม่ได้เลยฮะสำหรับขวัญใจชาวดบดนทั้งหลายครับนั่นก็คือเกม Dead by Daylight นั่นเองนะฮะที่เรียกได้ว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเห็นการแข่งขันจากช่องของตาเอกเนาะหรือคุณ Hard Rocker นั่นเองนะครับกับทีมโบ๊ะบะ Family นะครับซึ่งผลการแข่งขันเราก็รู้ๆกันอยู่นะครับเราจะไม่พูดถึงตรงนั้นนะครับผมสำหรับใน EP e-sport ในวันนี้นะครับในประวัติศาสตร์ e-sport เนี่ยเราจะพูดถึงกันเท่านี้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกให้เป็น EP EP ไปนะครับทั้ง e-sport ในระดับโลกเราจะมาแกะเลยเจาะลึกเลยนะฮะ e-sport ในประเทศไทยรวมไปถึงทัวร์นาเมนต์ต่างๆว่ามีที่มาเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับทีนี้ เรามาพูดถึงข้อแตกต่างและข้อที่เหมือนระหว่าง นักกีฬา e-sport กับเด็กติดเกมกันบ้างเรียกได้ว่าในยุคนี้ครับน้องๆหลายๆคนหรือเยาวชนรุ่นใหม่หลายๆคนมีความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นนักกีฬา e-sport เพราะว่าเฮ้ยมันเท่ว่ะคุณได้อยู่กับสิ่งที่คุณรักอ่ะคุณได้เล่นเกมแล้วเป็นอาชีพได้ได้ทำงานแล้วแบบอยู่กับสิ่งที่คุณรักได้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยมักจะคิดว่า มันเป็นอะไรที่มีความสุขสุดยอดละนะครับแต่ว่า คำว่านักกีฬา e-sport นะฮะเมื่อมันขึ้นชื่อว่านักกีฬาเนี่ยมันย่อมไม่ต่างอะไรเลยกับการที่คุณเป็นนักกีฬาประเภทอื่นๆไม่ว่าจะเป็นบาสเกตบอลฟุตบอลนะครับแน่นอนว่าวันทั้งวันเนี่ยคุณไม่ได้มานั่งเล่นเกมตลอด8หรือตลอด24ชั่วโมงแน่นอนนะครับคุณจะต้องมีเวลาที่ซ้อมเล่นเกม เท่านี้เท่านี้ คุณจะต้องออกกำลังกายเวลาเท่านี้เท่านี้ บริหารร่างกายเวลาเท่านี้เท่านี้ และที่สำคัญ คุณไม่สามารถนอนดึกโต้รุ่งเล่นเกมได้นะฮะ นักกีฬา e-sport เนี่ยเขามีตารางเวลาที่ค่อนข้าง flexible นะครับว่าเอ้ยคุณต้องทำอันนี้เวลานี้นะ เพราะว่าสุขภาพร่างกายครับมันสำคัญกับนักกีฬา e-sport รวมไปถึงนักกีฬาอย่างอื่นอีกหลาย ๆ อย่างอย่างมากเลยนะครับสำหรับเรื่องสุขภาพนะฮะแต่ หลาย ๆ คนครับที่ไม่เข้าใจคำว่านักกีฬา e-sport เนี่ยก็มักจะคิดว่าเฮ้ยเป็นนักกีฬา e-sport มันได้เล่นเกมทั้งวันว่ะ ทีเนี้ยพอเวลาคุณนั่งเล่นเกมอยู่แล้วผู้ปกครองเดินมา เอ้ยทำไมลูกเล่นแต่เกมเลยไม่ทำนู่นนี่นั่นเลย ก็มักจะอ้างออกไปว่า ผมกำลังเตรียมตัวจะเป็นนักกีฬา e-sport อยู่นี่ไงผมซ้อมนะฮะซึ่งจริงๆต้องบอกว่าตรงนั้นเนี่ยมันไม่ใช่นะครับมันอาจจะเหมือนกันก็จริงที่นักกีฬา e-sport กับเด็กติดเกมเขาเล่นเกมเหมือนกัน แต่นักกีฬา e-sport ครับเขามีความรับผิดชอบ และมีตารางเวลาที่ชัดเจนว่าเวลาไหนต้องทำอะไร แต่เด็กติดเกมฮะ เขาเล่นเกมแค่อย่างเดียวครับ และเขาไม่แบ่งเวลาที่จะไปทำอะไรเลย นั่นคือเด็กติดเกม นะครับ ต่อมาฮะนักกีฬา e-sport เนี่ยเมื่อเขาเล่นเกมแล้วเนี่ยเขามีอาชีพเขามีการงานที่มั่นคงนะครับในช่วงนั้นๆ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่อะไรที่ทำได้ในระยะยาวนะครับ เพราะขออนุญาตยกตัวอย่างซีรีส์เรื่องหนึ่งหรือนิยายเรื่องหนึ่งนะฮะเทพยุทธเซียนกลอรี่ในนั้นเนี่ยตัวเอกของเกมนะครับพี่เยซิลของเราเนี่ยหรือในวงการเกมในนั้นเนี่ยได้พูดประมาณว่าอายุ 25 เนี่ยก็ถือว่าเป็นยุคเกษียณของนักกีฬา e-sport ละ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ได้เป็นวงการที่ยืนยาวนะครับ แต่ถามว่ามันเป็นวงการที่อยู่ได้ไหม คุณอยู่ได้ เหมือนกับนักกีฬาทั่วไปเลยฮะ พออายุ 25 หน่อย อายุเยอะหน่อย การตอบสนองหลาย ๆ อย่างของเราเนี่ย มันไม่สามารถเทียบเท่ากับเด็กวัยรุ่นได้ที่ตอบสนองแบบ 0.01 วิแต่พอแก่หน่อยก็อาจจะเป็นตอบสนอง 0.03 วิอะไรเงี้ยฮะ ความช้าความเร็วในการตอบสนองเนี่ยมันมีผลต่อการออก action การเล่นเกมทั้งหมดนะครับ ส่วนเด็กติดเกมเนี่ยเขาก็จะแบบว่าเอ้ยเล่นเกมอย่างเดียวจนพาทุกอย่างเสียไปหมดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการงานนู่นนี่นั่นอะไรพวกเนี้ยนะครับผม ซึ่ง อย่างที่บอกนะว่าการที่คุณชอบเล่นเกมเนี่ย มันไม่ได้เป็นข้ออ้างว่าเราจะสามารถเป็นนักกีฬา e-sport ได้ทุกอย่างทุกคนนะครับ ผมมั่นใจเลยว่า1ในหมื่นน่ะถึงจะสามารถเป็นนักกีฬา e-sport ที่ ขึ้นมาอยู่สู่จุดสูงสุดได้นะครับ อย่างเช่นนักกีฬา e-sport หลายๆ คนที่เราเคยรู้จักกันเนาะนะครับผมโอเคใน EP นี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับที่เราจะมาพูดถึงเรื่องประวัติศาสตร์ e-sport กันเนาะส่วนใน EP หน้าๆนะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องอะไร เราจะมาเจาะประวัติเกมไหน หรือเราจะมาพูดถึงทัวร์นาเมนต์ใดที่ผมได้กล่าวไปใน EP นี้ ต้องรอติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก้องณรงค์รัตน์และรายการแกะเกมต้องลาไปก่อน แกะเกมเพราะทุกเกมต้องแกะ สวัสดีครับ
ขอขอบพระคุณที่อยู่รับฟังรายการเราจนจบ อย่าลืมมาติดตามและติชมพวกเราได้ทาง Facebook Twitter และ Blockdit รวมถึงติดต่อโฆษณากับเราได้ทาง feedpod2019@gmail.com Feedpod Feed Happiness in your life with our podcast.